สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Kew gamer นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้รีวิวหรือว่าทำคลิป มานานแล้วนะครับ ก็เนื่องจากเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ ก็อีเวนต์ คราวก่อนนะครับ รู้สึกจะเป็นอีเวนต์ลูกบาศก์คริสตัลนะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องรีวิวก็ได้นะครับ ก็แค่เป็น คริสตัล หา คริสตัลในลูกบาศก์นะครับคริสตัล เพื่อไปแลกอาเทนานะครับ ใช้ 20,000 คริสตัลในการแลกนะครับ ผมคิดว่ามันจะมากไปนะ แต่ก็คุ้มดีนะครับ โอเคครับคราวนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่อีกแล้วนะครับ รู้สึกจะเป็นอีเวนต์ของการ์ตูนสุดฮิตนะครับ มาเข้ามาเลยครับ ส่วนอีเวนต์ แผนที่ซอมบี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรีวิวก็ได้นะครับ เพราะคนก็เล่นเป็นกันทั่วหน้าแล้วนี่เอ้ย คนก็เล่นเป็นกันทั่วหน้าแล้ว ก็รู้หมดแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปรีวิวให้ทุกคนดูนะ โอเคครับ เป็นตัวละครเว็บสุดฮิตจริงๆด้วยครับ รับสูงสุดถึง 1,600 เพชรนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ มีตัวอะไรมั่งเนาะ มี นายหัวยุ่งและแมวเต้าหู้นะครับ เต้าหู้ถูกแล้วนี่ เต้าหู้ ที่กำลังคือขโมย 24% นะครับ 24% ของมาเบิลฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อตกที่เดียวกับฝ่ายตรงข้าม ขโมยตังของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วเที่ยวรอบโลกนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้นะ ต่อไปก็ ชูชีพนะครับ มีโอกาส 50% ขโมย 17% ของมาเบิลฝ่ายตรงข้ามเมื่อเดินผ่านฝ่ายตรงข้าม ก็โอเคนะครับเนี่ย 80% คืนค่าก่อสร้างเมื่อตกยัง เมืองหลังตาที่ 6 นะครับ คุมต่อ 80 โอเคครับก็ก่อนก็ 80 เหมือนกันนะครับ ก็โอเคนะคุมเตา ส่วนนี้ก็โอกาส 66% ในการได้เงินบาร์เบิลเท่ากับ แต้มเข้าเมืองกับ ขนนกนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะ เฮ้ย ไม่เอาเดี๋ยวแป๊บนึง ทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทนะ ได้ 80% ส่วน น้องมะพร้าวครับ ตัวนี้ครับการ์ดนี้ผมสนใจอยู่นะครับ อยากได้ตัวเนี้ย เงินเริ่มเกมเพิ่ม 47% คุมเท้า 78 นะครับ skill item คู่ขี้บวก 3 นะครับ นี่ครับอาเทนาครับ คุมเถาแม่นยำ 50% แล้วก็โอกาส 30% เมื่อถึงจุดท่องเที่ยวโลกไปยังเมือง ที่ต้องการทันทีนะครับ คือบินทันทีนะครับ เมื่อลงปุ๊บ ลงที่บินปุ๊บก็บินทันทีเลยนะครับโดยไม่ต้องรอรอบต่อไป โอเคครับ นี่ครับตามนี้ครับ อ๋อผมรู้สึกผมลืมหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นซินซินซินนะครับยังผมไม่เจอนี่นะ อ๋อซินซินเจอแล้วโอเคครับโอเค ลืมไปได้นะครับนี่ครับก็หาได้จากนี่นะครับสะสมครบก็ได้ไปเลยนะครับ S แล้วก็มารวมอีกทีกลายเป็น S บวกนะครับ พอเปิดไปแล้วนะครับก็รู้สึกว่าจะหายากอยู่นะ ขอยากอยู่บางส่วนครับอย่างเช่น A บวกเนี่ยหายากมาก ครับเมื่อได้ S บวกครบทั้ง4ตัวแล้วก็ได้ประมาณได้เงินได้ทองประมาณ6ล้านนะครับ ไม่จะประมาณอีก6ล้านไปเลย ส่วนถ้าได้ S ครบก็3ล้านนะครับ เป็นอีเวนท์ที่ผลาญเงินอีกแล้ว เงินก็มีงบมีนิดหน่อยเอง โอเคครับมาผมได้น้องมะพร้าวนะครับขอผมอัพ S ก่อน แล้วเปิดเลยดีไหม เปิดเลยก็ดีนะครับ นี่ผมไม่ได้เตรียมตัวกันพูดเลยนะ พูดตามความคิดของผมเลยนะ เปิด S ดูก่อนนะครับว่าจะได้ไหมนะไม่ขึ้นชื่อนะครับคริสทีน ไม่เอามาทำไมขอ A บวกตัวใหม่ ซานจิโน่ไหม โอ้โหซานจิโน่ใหม่แล้ว ไม่ขึ้นชื่อครับได้ทำไมไวอาริสมาทำไม นะครับก็ได้ยากพอสมควรนะครับ ผมเปิดไปพอสมควรแล้วครับก็ไม่เจอเลยนะ เปิดไปตั้ง A บวกตั้ง A แล้วก็แพ็กการ์ด R แพ็ก30เนี่ยเปิดไปแล้วนะครับ หายากพอสมควรนี่เรืองแสงขอเงา ไม่เอาเงานี่นั่นบักชื่อเปล่าเมื่อกี้ หายากดุง โอเคนะครับขอเงาตัวใหม่หน่อย น้องเต้าหู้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 โอเคครับได้ซินซินซิน A บวกครับ เต้าหู้มาอีกแล้ว2อันเลยเดี๋ยว มาหาอีก2ตัวนะครับรู้จะเป็น2ตัวนี่คืออันตัวอะไรนั่งนะ นี่ครับได้เงาของชูชีพมันแล้ว ไม่เอามีแล้วมีเอไม่เอาขอเอบวกขอเงาเงา ซานต้าวิทนี่ไม่เอา ซินซินมีแล้ว ซานจิโน่ไม่เอา ซินซินมาอีกแล้วอ๋อ มาจริง ซินซินมีตั้งหลายใบเนี่ย ขาดเงาของหัวนายตัวยุ่งแล้วก็ชูชีพนะครับนายหัวยุ่งไม่ใช่นายตัวยุ่ง เดี๋ยวสิมาสิมาเร็วออกมา เปิดไม่ให้หมดเลยเดี๋ยว เอเลียน อาลีสมาทำไม เร็วออกมา เฮ้ยไม่เรื่องแสง ใช้30ไปเลย เต็มเฉย เอ้ยครับเดี๋ยวอัพก่อนนะอัพล่วงหน้าก่อนนะตังค์ไม่พอแน่นอนเลย4ตัวเนี่ย ตังค์ไม่พอแน่เลยเนี่ยอ๋อลืมเกินละ เอาเอบวกไปอัพเลยดีไหมเนี่ย นัดเอหมวกใส่แม่ง19เองนิดเดียวสักตัวก็ได้นะ ไม่เปลืองหรอก ไม่สนอยู่แล้วไม่เปลือง21 21เอาไปเรียนซินไปเลยไปมาทำไมหลายตัวฮะ เอบวกได้นะมีเยอะนี่ อีกตัวหนึ่ง ยังโอ้โห200,000โอ้โห200,000กว่าบ้าไปแล้ว โอเคครับเยี่ยมเยี่ยม มารับ รับพวกนี้มาก่อนนะครับ พื้นที่เต็มอีกแล้ว โอ้ช่วงนี้ก็พื้นที่เต็มเยอะจริงเลย ก็ได้น้องมะพร้าวมาแล้วครับ รีบมาให้ครบดีโอ้แบ็ค30ไม่เรืองแสง ไม่ขึ้นแสง มาทำไมอีกเต้า ขอ2ตัวเองมาดิเต็มอีกแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกันอีกทีนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง มาก็มาต่อกันนะครับ ปิดเสียงแป๊บ อ๋อรู้สึกว่าเมื่อกี้เต็มหรือเปล่า เหลือ2ตัวเองน่ายากจัง อ๋อเต็มอยู่นะครับ ได้ยากจังเลย เอาหนูมะพร้าวก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใส่เฉพาะ A บวกนี่ เพิ่มนิดเดียวเอง โอ้โห 600,000 กว่า นี่ช็อกตายเลย 16 อีก โอ้โห เปลืองตังค์ชิบหาย บ้าไปแล้ว เอสหนึ่งใบ เดี๋ยวพอสี่ตัวหรือเปล่า น่าจะพออยู่นะ งงงงงโอ้โห น้องเต้าหู้เยอะมาก 22 เยอะเยอะเยอะไปละ เยอะไปละ เจสซี่ไปนี่ นี่นี่นี่ไม่ครบโอเค ไม่ครบอีก เฮ้ย ล่าสุดเลยแล้วกัน นี่ไง เป็นการ์ด A นะครับ ทำไมมันเขียนว่าเอา A เรียน A บวกล่ะ อันนี้ก็งงๆเหมือนกันนะครับ นี่ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ทางที่ดีก็ อย่าเพิ่งทำ S บวกซะดีกว่านะครับ รอ S ครบก่อนแล้วกันนะ มาอีก2ตัวที่เหลือ ถ้าไม่ได้ก็ ของเงาน้อย บักเดียวชื่อมัน เงา ไม่มีเลย เปลืองกัดเอ็ดเอ้ย น้ำมะพร้าวมีแล้วมาทำไม โอ้ย เอเลียน เต็มอีกแล้ว มาเปิดเฉพาะ แพ็ค A บวกนะครับ เปิดเฉพาะแพ็ค A บวก S ดูสิ ไม่ขึ้นชื่อนะครับ อลิส เจสซี่ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วจริงด้วยครับ โอ้ยได้ยากจริง 2ตัวเนี้ย ได้เงา A มาแล้วก็จริงนะครับ นี่ก็ได้ยังได้ยากอยู่ดีนั่นแหละ ต้องสะสมให้ครบ4ตัวเร็วๆ โปรเจกต์ดีของเราคือคริส ที่ บอกทุกตัวไม่เป็นไรแล้วมั้ง นี่รวมได้แล้วเพราะว่ามีทำด้วย สุด1ใบแล้วกันไปเลย สุดเราเลือกง่าย15 4ตัวนี่น่าจะเหลือ100,000แล้วมั้ง บีหมดสิ400,000เยอะ ขาดอีกไม่กี่ตัวเอง A บวก2ไม่เรื่อง ไอ้เต็มอีกแล้วบ้าจริง ไม่งงงอีกแล้วงงเลยงง A แล้ว A บวกไปไหน ทำไมนะ โอเคถือว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปหา เงา A บวกแล้วก็มาดูต่อเดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะครับ มันเสียเวลาครับเพราะว่าพื้นที่เต็มด้วยนะครับ ก็โหลดเกมมาเยอะมาก งั้นเดี๋ยวผมไว้มาอีกทีนะครับเดี๋ยวผมไปเปิด มาให้เจอก่อนนะครับเดี๋ยวมาอีกทีนะบ๊ายบาย โอเคอีกครั้งนึงนะครับก็อุตส่าห์ได้มา อุตส่าห์กว่าจะได้มาครับก็เล่นเอาเหนื่อยมากเลยครับเสื้อพามา1วันนะ รอจนกว่าจะมานะครับ ชูชีพนะครับ ก็ ดีใจมากครับ เปิดได้ S มา เปิดได้ S จากแพ็ค5นะครับแพ็ค โอเคครับมาแล้วได้เวลามาปิดอีเวนต์นี้กันแล้วนะครับ สิ้นเปลืองมากกับตัวนี้นะ ใช้ S บวกไปทั้ง3 4 5 ตัวกว่าจะเต็ม ปิดอีเวนต์นี้กัน ครบแล้วตั้ง5ตัวนะครับ4ตัว อีกแล้ว โอเคครับครบแล้วได้เงิน6ล้านแล้วเอามา อีเวนต์นี้ก็ปิดไปเรียบร้อยครบทุกตัวนะครับ4ตัวไม่ใช่5ตัว ดูผิด โอเคครับครบหมดแล้ว แล้วก็มีน้องมะพร้าวแบบ S มาด้วยนะครับของแถม โอเคครับก็จบอีเวนต์นี้แล้วก็หมดได้ครบหมดแล้วก็เตรียมรับ 1,600 เพชรกันเลย ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ก็พยายามเข้านะครับมีรายเยอะครับไม่ต้องห่วงครับก็พยายามเล่น โหมดต่างๆไว้นะครับอย่างเช่นโหมดแชมเปี้ยนนี่ครับ เนี่ยผมก็คริสตัลไปแรกนะครับเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ปริศนาเนี่ยนี่ คือว่ามีสิทธิ์ได้ เนี่ยของใหม่หมดเลยนะครับมีสิทธิ์ได้การ์ดใหม่หมดเลยนะสุ่มนะแต่ว่าสุ่ม A ถึง A บวกนะครับ S ไม่รู้จะได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับก็ลองดูครับแต่ผมลอง เรามาเป็น10 ครั้งแล้วก็ยังได้เกี่ยวกับการ์ดตัวใหม่หมดเลยนะครับ ก็อย่างครับมี เจ้าสาวเคเทนนี่บัคลูกเต๋านะครับบัคเพิ่มความควบคุม 89% นะครับ ส่วนมารีวิวในอีกคลิปนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ